ลม อย่าพัดมาในคืนนี้ เพราะฉันใจคอไม่ดี หัวใจดวงนี้มันหนาวสั่น อะไรกันครับเนี่ย เอาเพลงอะไรมาให้ผมร้องครับ ไม่รู้จักมาก่อนเลยอะครับ เกิดไม่ทันนะครับ ถ้าใครรู้จักเพลงนี้ก็คงจะรู้แล้วสินะครับ ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงปราณอะไร เออ พวกผมรู้ตั้งแต่ชื่อคลิปของพี่แล้วล่ะครับ ถึงได้กดเข้ามาดูนี่ไง คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI CHANNEL ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ต้องมาไว ไปไว ให้เข้ากับปราณเสียหน่อย เราไปทำความรู้จักกับปราณวายุกันเลยดีกว่าครับ ผู้ใช้ปราณนี้ ดาบนิจิรินจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ปราณวายุเป็นหนึ่งในปราณพื้นฐานของทั้งห้าปราณ เป็นปราณที่โจมตีด้วยพลังที่ซ้อนทับเหมือนกับปราณเพลิง แต่มีขอบเขตการโจมตีและความเร็วที่เหนือกว่า โดยกระบวนท่าของปราณวายุนั้นจะเป็นเทคนิคดาบที่ใช้ประโยชน์จากอากาศรอบตัว มาสร้างเป็นลมพายุที่รุนแรง แบบดุเดือด เลือดเลือดปราณ <laughs> สามารถใช้เพื่อการโจมตีหรือตั้งรับก็ได้ ผู้ใช้ปราณวายุที่ปรากฏภายในเรื่องมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือ ชินาซึงาวะ ซาเนมิ ปราณวายุกระบวนท่าที่หนึ่ง พายุหมุนบดขยี้ Dust Whirlwind Cutter หรือในภาษาญี่ปุ่น จินเซนปุโซงิ ท่านี้นักดาบจะพุ่งไปข้างหน้า และฟันดาบออกไปในรูปแบบของพายุไซโคลนที่ขนานกับพื้นดิน เป็นการโจมตีที่ทำให้เกิดพลังมหาศาลทะลวงพื้น เกิดเป็นคลื่นโจมตีที่รุนแรง เรามาลองดูการตั้งชื่อกันนะครับ จินเซนปุ หรือในภาษาอังกฤษ Dust Devil บางทีก็เรียกสั้นๆแค่เซนปุ หมายถึงพายุหมุน ลมบ้าหมู โซกิ หมายถึง เหลา เกลา ทำให้คมขึ้น จากความหมายของชื่อท่าก็พอจะเดาได้เลยว่าภายในเกลียวพายุหมุนที่เห็นนั้นจะต้องคมมาก ถ้าศัตรูอยู่ข้างในจะต้องโดนเฉือนจากรอบๆ เหมือนกับดินสอที่กำลังถูกกบเหลาอยู่แน่ๆเลยล่ะครับ ปราณวายุกระบวนท่าที่สอง กรงเล็บสายลมปัดเป่า Claw Purifying Wind หรือในภาษาญี่ปุ่น โซโซชินาโตะคาเซ นักดาบจะฟาดดาบลงมา พร้อมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูพร้อมกันทีเดียวสี่แผล ราวกับกรงเล็บอันแหลมคมของสัตว์ร้ายก็ไม่ปาน ซึเมะที่แปลว่าเล็บ กรงเล็บ หรืออุ้งเท้า ชินาโตะคาเซคือชื่อเรียกสายลมที่ปัดเป่าความผิดหรือสิ่งชั่วร้าย มาจากชื่อของชินาซึฮิโกะโนะมิโคโตะ เทพแห่งสายลม ลูกของอิซานางิ ยังมีใครจำเรื่องราวของเทพอิซานางิและอิซานามิที่เคยกล่าวถึงไปบ้างแล้วในปราณอัศนีกระบวนท่าที่เจ็ดได้อยู่ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะสามารถย้อนกลับไปดูได้ กระผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ตรงนี้เลยนะครับ จากหนังสือนิฮงโชกิระบุเอาไว้ว่า หลังจากที่อิซานางิและอิซานามิสร้างเกาะทั้งแปดของญี่ปุ่นเสร็จแล้ว อิซานางิก็แบบว่า
เสร็จแล้ว เย้ เป่าหมอกที่คลุมเกาะออกดีกว่า ปิ้ว
หมอกเกิดเป็นชินาซึฮิโกะเทพแห่งสายลมนั่นเอง จากที่มาและความหมายของชื่อท่า ก็อาจทำให้เราสามารถจินตนาการท่าแบบเคลื่อนไหวระหว่างที่รออนิเมะได้มากขึ้นนะครับ ว่าพอฟาดดาบลงมาแล้ว ชวิงเกิดสี่รอยเล็บ ความรุนแรงเหมือนลมที่กำเนิดชินาซึฮิโกะที่เป่าหมอกทีเดียวหายไปจากญี่ปุ่นหมดเลย เป็นท่าที่มีภาพชัดเจนตั้งแต่ชื่อท่า กระบวนท่า และตัวคันจิ กระผมขอคารวะเลยล่ะครับ ปราณวายุกระบวนท่าที่สาม ลมทุ่งต้นไม้ไหว Clean Storm Wind Tree หรือในภาษาญี่ปุ่น เซรันฟูจู เมื่อนักดาบตวัดดาบขึ้นก็จะบังเกิดพายุหมุนขึ้นรอบตัว ซึ่งลมหมุนที่ว่านี้สามารถปกป้องนักดาบได้จากการโจมตี และเฉือนสิ่งที่อยู่รอบข้างได้ไปพร้อมๆกัน เป็นอีกกระบวนท่าในเรื่องที่ใช้ได้ทั้งตั้งรับและโจมตีภายในท่าเดียว เซรันหมายถึงไอหมอกภูเขา ฟูจุหมายถึงต้นไม้ไหวด้วยแรงลม ถึงชื่อท่าจะฟังดูอ่อนโยนหรือเปล่านะ แต่ภาพที่เห็นก็ไม่ได้อ่อนโยนตามชื่อแต่อย่างใด พายุหมุนที่เกิดขึ้นรอบตัว แม้จะเหมือนเป็นกำแพงสำหรับปัดการโจมตีของศัตรู แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในรัศมีดาบ กระผมว่าก็น่าจะกลายเป็นน้ำผักน้ำผลไม้ปั่นไปได้ไม่ยาก นับว่าเป็นท่าที่เอาไว้ตั้งรับศัตรูได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ ปราณวายุกระบวนท่าที่สี่ พายุทรายหมุน Rising Dust Storm หรือในภาษาญี่ปุ่น โชโจซาจินรัน นักดาบจะอยู่ในท่าระดับต่ำและฟันดาบขึ้น สร้างความเสียหายจากมุมต่ำของเป้าหมายจากหลายทิศทาง กระผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นภาพแบบไหนนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาชื่อท่ามาวิเคราะห์ประกอบนะครับ โชโจ หมายถึง สูงขึ้น เฟื่องฟู ซาจินอาราชิ หมายถึง พายุทราย ดังนั้นเมื่อมารวมกันก็น่าจะหมายถึงพายุทรายที่พุ่งขึ้นด้านบนนะครับ ดังนั้นชื่อท่ากับภาพนิ่งนี้ กระผมคิดว่าการโจมตีก็น่าจะคล้ายกับพายุทราย คือการฟันดาบไปรอบๆตัวหลายครั้ง โดยมุ่งสร้างความเสียหายจากช่วงล่าง หรือระดับต่ำของเป้าหมาย จนเกิดเป็นลมเกลียวหมุน วนขึ้นมาจนกลายเป็นพายุ ก็ขอสวัสดีคนจากโลกอนาคต ถ้านายมาหลังจากฉากนี้ที่ถูกทำเป็นแอนิเมชันแล้ว ก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกกันอีกทีนะครับ ว่ามันประมาณนี้หรือเปล่า ปราณวายุกระบวนท่าที่ ห้า ลมหนาวกระโชก Cold Mountain Wind หรือในภาษาญี่ปุ่น โคการาชิโอโรชิ นักดาบฟันดาบออกไปเป็นวิถีดาบแบบโค้ง สร้างวงแหวนครอบเป้าหมายจากด้านบน เป็นกระบวนท่าฟันที่เหมือนมีลมกระโชกพัดจากท้องฟ้าเบื้องบนลงด้านล่างเป็นวงกว้าง โคการาชิ หมายถึง ลมหนาว กระผมอยากจะเสนอคันจิแบบแยกกันเอาไว้สักหน่อย เพื่อมันจะมีความสัมพันธ์อะไรที่ผู้เขียนจงใจซ่อนเอาไว้ เหมือนที่กระผมเคยหาการเชื่อมโยงคันจิต่อเนื้อเรื่อง และอธิบายเอาไว้ในคลิปวิเคราะห์สายสัมพันธ์ ถ้าสนใจดูสามารถคลิกได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ คือว่ามีคันจิอีกตัวคือ ที่อ่านว่าโคการาชิ และมีความหมายว่าลมหนาว เช่นเดียวกันกับวิธีเขียนชื่อท่าโคการาชิ แต่ที่เขียนด้วยวิธีนี้น่าจะเพื่อทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น นั่นก็คือคันจิ คิ ที่แปลว่าต้นไม้ และคาการาชิ ที่แปลว่าทำให้แห้งเหี่ยว เมื่อรวมกันก็จะอ่านว่าโคการาชิ ดังนั้นจึงสื่อความหมายถึง ลมหนาวที่พัดให้ต้นไม้นั้นแห้งเหี่ยว ไร้ซึ่งใบนั่นเอง โอโรชิ หมายถึง ลมที่พัดลงมาจากภูเขา พอรู้ความหมายแล้วกลับมาดูภาพใหม่ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งของพลังจากปราณวายุที่มาจากข้างบนลงข้างล่างนั้น เหมือนลมหนาวกันโชกที่ลงมาจากภูเขา ตามชื่อท่าเลยล่ะครับ ปราณวายุกระบวนท่าที่ หก ลมพายุมัวฟ้าหมอกกลางเขาลึก Black Wind Mountain Mist หรือในภาษาญี่ปุ่น โคคุฟูเอ็นรัน นักดาบจะหมุนตัวและตวัดดาบจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนโดยอาศัยแรงเหวี่ยง เพื่อสร้างคมดาบที่ทรงพลังดั่งพายุทอร์นาโด โคคุฟูหมายถึงพายุฝุ่น ลมพายุที่มีพลังทำลายมหาศาล เอ็นรัน หมายถึงหมอกควันที่เกิดขึ้นกลางภูเขา ปราณวายุกระบวนท่าที่ เจ็ด ลมมรสุมสายลมของเทนงู เกลซัดเดนกัส หรือในภาษาญี่ปุ่น เคฟูเทนงูคาเซ นักดาบจะกระโจนขึ้นกลางอากาศ แล้วกวัดแกว่งดาบเพื่อสร้างลมพายุเชือดเฉือนฝ่ายตรงข้าม ในตอนที่ใช้ท่านี้เป็นท่าที่คอมโบบวกกับปราณหินผากระบวนท่าที่หนึ่งพอดี กระผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นท่านี้แบบเดี่ยวๆ มันจะออกมาประมาณไหนกันนะ เคฟูหมายถึงลมกันโชก ลมที่พัดอย่างรุนแรง เทนงูคาเซหมายถึงสายลมหรือลมแรงที่จู่ๆก็พัดมาตามดั่งตำนานของเทนงูว่าสามารถเรียกสายลมได้นั่นเอง พอนำทั้งสองประโยคมารวมกันแล้ว ก็น่าจะได้ความหมายประมาณว่าพายุหมุนที่จู่ๆก็พัด แล้วก็น่าจะเป็นลมที่เทนงูเป็นผู้เรียกมาด้วย เรามาพูดถึงเทนงูที่ปรากฏอยู่ในชื่อท่ากันนะครับ เทนงูเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่น บ้างก็ว่าเป็นปีศาจ บ้างก็นับถือเป็นเทพเจ้า มีรูปร่างที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับนก ใบหน้าแดงก่ำ และก็มีจมูกที่ใหญ่ยาวอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเชื่อกันว่าหากจมูกยาวเท่าไหร่ก็จะมีพลังอำนาจมากเท่านั้น ต้นกำเนิดของเทนงูนั้นว่ากันว่ามาจากเทียนโก ปีศาจในตำนานของประเทศจีน ที่มีลักษณะเป็นสุนัขสีดำดูคล้ายดาวตกหรืออุกกาบาต เออ สุนัขตัวนั้นมันจะหน้าตาเป็นยังไงกันนะ <coughs> ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมหันตภัยและจะนำพาความโชคร้ายไปทั่วทุกพื้นที่ที่มันไปถึง ส่วนเทนงูในประเทศญี่ปุ่นนั้น ปรากฏขึ้นครั้งแรกในหนังสือนิฮงโชกิที่ถูกเขียนขึ้นราวศตวรรษที่หก เทนงูจะมีนิสัยชื่นชอบผู้ที่มีความกล้าหาญกล้าต่อกรกับทรราช โดยจะให้พรและคอยช่วยเหลือผู้กล้าเหล่านั้น แต่ในวันใดที่พวกเขากลับลุ่มหลงในอำนาจเสียเอง เทนงูจะออกมาจากหุบเขาและลงทัณฑ์ผู้คนเหล่านั้นทันที ในบรรดาเหล่าเทนงูนั้นจะมีกลุ่มหนึ่งที่ถูกเรียกว่าไดเทนงู ถือเป็นเทนงูที่มีสติปัญญาและพลังอำนาจสูงส่ง มีศักดิ์ใกล้เคียงกับเทพเจ้ามากเลยทีเดียว ซึ่งก็จะมีทั้งหมด แปด ตนคอยคุ้มครองหุบเขาทั้ง แปด ทั่วประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ปราณวายุกระบวนท่าที่ แปด ปลายปีกถลาลม Primary Gale Splash หรือในภาษาญี่ปุ่น โชเรคาซาคิริ นักดาบจะกระโดดขึ้นกลางอากาศและตวัดดาบสร้างกระแสลมหมุนเหมือนกับนกที่พุ่งบิน เป็นการโจมตีที่ฉับไวและมีพลังทำลายเป็นวงกว้าง สันนิษฐานว่าชื่อท่านั้นดัดแปลงมาจากอวัยวะหนึ่งของนก โชเรสึคาซาคิริ ถ้าแปลตรงตัวจากคันจิก็คือแถวแรกสุดที่ต้องลม หรืออธิบายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนั่นก็คือส่วนปลายปีกของนก ดังนั้นชื่อท่าในภาษาไทยจึงเป็นปลายปีกถลาลมนั่นเอง ปราณวายุกระบวนท่าที่ เก้า อิดาเทนไทฟูน และเพราะรูปเล่มลิขสิทธิ์ในไทยยังไม่ถึงตอนที่ซาเนมิใช้กระบวนท่านี้ จึงยังไม่มีชื่อท่าภาษาไทยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ นักดาบจะหมุนตัวตีลังกากลับหลัง และออกแรงฟันเหมือนลมกรรโชกแรงในขณะที่กำลังกลับหัว คำว่าอีดาเทนหมายถึงพระสกันทโพธิสัตว์ มีตำนานหนึ่งเกี่ยวกับพระรูปนี้ว่า เมื่อครั้งที่ยังมียักษ์พยายามขโมยพระบรมสารีริกธาตุและพยายามหนีไปยังเขาพระสุเมรุนั้น พระสกันทโพธิสัตว์ได้ตามไปชิงคืนมา ด้วยการวิ่งระยะทางกว่า สิบสอง ล้านกิโลในชั่วพริบตา ขี้โม้จริงๆเลยนะ ทำให้คนญี่ปุ่นเรียกคนที่วิ่งเร็วว่าอิดาเทนตามตำนานนี้ด้วย และยังเรียกการวิ่งเร็วๆว่าการวิ่งแบบอิดาเทน หรืออิดาเทนบาชิริ ดังนั้นเราอาจจะคุ้นเคยกับคำคำนี้ที่เอามาพูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับความเร็ว เช่น อิดาเทนจัมป์ ใครเกิดทันบ้างครับเนี่ย เข้าเรื่องกันต่อ จากที่ว่ามามันก็หมายรวมไปถึงการเอามาใช้ตั้งชื่อพายุไต้ฝุ่นที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว โดยไม่เปลี่ยนวิถีการเคลื่อนตัวว่า อิดาเทนไทฟูน ซึ่งก็คือที่มาและคำอธิบายของชื่อกระบวนท่าที่ เก้า นี้ด้วยนั่นเอง ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปราณวายุ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ มะกรูด มะนาว ให้พุ่งทะยานไปถึงแสนซับเลยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมชินคุงก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ